ลอนหลังคารุ่น3สันลอนนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นรุ่นที่มี3สันลอนนะคะ จะเป็นรุ่นที่มีหน้ากว้าง 760 เท่ากันกับรุ่นลอนมาตรฐานและก็ลอนยอดนิยมนะคะ จะต่างกันก็ตรงที่รุ่นนี้จะมี3สันลอนนะคะลอนมาตรฐานกับลอนยอดนิยมเนี่ยเขาจะมี5สันลอน แล้วก็รุ่น3สันลอนเนี่ยก็มีสันลอนที่สูงกว่านะคะ สูงถึง36มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ส่วนของท้องลอนก็จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือจะมีตะเข็บลายเส้นตะเข็บคู่นะคะ รุ่นนี้นะคะก็เนื่องจากว่ามีสันลอนที่สูงก็จึงเหมาะกับพื้นที่หลังคาขนาดใหญ่ อย่างเช่นโรงงานโกดังนะคะ ที่มีปริมาณการสะสมของน้ำฝนจำนวนมากนะคะ หรือหลังคาที่มีการลาดเอียงต่ำนะคะทำให้อาจจะเกิดการสะสมของน้ำนะคะ ในปริมาณที่มากแล้วก็อาจจะไหลท่วมตัวสันลอนได้นะคะ ก็รุ่นนี้ก็จะไปแก้ปัญหาตรงนั้นได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะรุ่นนี้เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเรามองที่ตัวสันลอนนะคะก็จะมีรอยหยักนะคะ ก็จะมีลักษณะเนื่องจากมีสันสูง แล้วก็มีสันลอนที่มีรอยหยักดูๆไปก็จะคล้ายรุ่นลอนคลิปล็อกด้วยนะคะ แต่จะต่างกันตรงที่รุ่นนี้นะคะ เราจะใช้สกรูยิงยึดเข้ากับตัวสันลอนนะคะ ในการติดตั้ง ส่วนของลอนคลิปล็อกเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่จะไม่ได้ใช้สกรูยึด ตัวหลังคาโดยตรงนะคะ จะเป็นการยึดระหว่างตัว สกรูจะเป็น ยึดระหว่างตัว connector เข้ากับแป แล้วก็ตัวหลังคาก็จะยึดกับตัว connector อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวคลิปล็อกนะคะ รุ่นนี้นะคะใช้สกรูยิงก็คือรุ่น3สันลอนเนี่ยจะใช้สกรูยิง แต่ว่าหากว่าเราไม่อยากให้เห็นสกรูเราก็สามารถนะคะใช้เป็น ตัว ครอบนะคะ ตัวหมวกครอบเข้ากับตัวสันลอนที่ยิงสกรูก็ได้นะคะ เพื่อปิดทับรอยสกรูนะคะ เพื่อความเรียบเนียนสวยงามก็ย่อมได้เช่นเดียวกันนะคะ